เธอมาแล้วเธอมีสิทธิ์แกล้งฉันอีกเหรอเพลงขวัญ
ก็เออเอ๊ะหรือว่าเรามาเร็วอะเออใช่เรามาเร็ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ตักน้ำมาด้วย
โอ้โห ดูแลดีสุดๆไปเลย
ก็หลอกล่อมาเนาะ ก็ต้องดูแลนิดนึง กุ้งตัวข้างหน้า
กุ้งใหญ่มาก โดนนอสอหลอกล่อมาค่ะเราจะมาถ่ายตู้สติกเกอร์กัน
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่เคยมาเลยอะที่เนี่ย
นี่
น่ารักกุบ
ถ่ายรูปกันก่อนไหม
หลอกล่อใช่ไหม
ใช่
น่ารักจังเลย ติดไว้ตรงนี้นะคะ
ก็มีคนมาแกะออกไป
บอกไม่เอา ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหลอกเพื่อนมาถ่ายรูปให้เราค่ะอีกแล้ว
หลอกเพื่อนมากินหลอกเพื่อนมาถ่าย
ถ่ายรูปให้เราอ่ะ
ทำไมไม่ไปถ่าย
ทำไมใจดีจังเลยอะคะ
เพราะอยู่ข้างนอกค่ะ ถ้าอยู่ข้างในก็ไม่ไปหรอก จริงๆอ่ะคือหนังเขาไปถ่ายที่อเมริกา
อือหือ
มันมีเหมือนบางฉากมั้งที่แบบมันถ่ายไม่ทันเขาก็เลยทำบาร์ข้างล่างแล้วก็
ยาวเลยโอ้เลิศว่ะชื่นชมผู้กำกับ
ใช่ พี่บาสเป็นผู้กำกับที่หล่อที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา
เขาเรียกว่าเธออะชมหวังผล
ใช่ไม่พี่แต่พี่บาสหล่อจริง
หล่อหล่อจริงแต่เขามีแฟนแล้วนะรู้ยัง
มีสไต ล์ ใช่แฟนสวยมาก
ใช่ทำไมเราไปรู้เรื่อง เขา ดีอะเธอเปิดโลกฉัน
คือถ้าเป็นวันปกติคนจะเยอะม
แต่อันนี้คือวันที่
ไม่ปกติ ชอบอ่ะ
ชอบกิน
ว่าอะไรว่าพี่อะ
อ่ะทุกคนกิจกรรมเยอะไม่ไหวนะคะวันนี้ก็มาต่อกันที่นวดตัว
คนสวยมันตึง
ถึงแล้วค่ะ ว้าวต้องถอดรองเท้าตรงไหนนะตรงนี้ ถึงก่อนก็เข้าข้างในนะคะไปด้วยไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะแล้วก็อุ๊ย เพลงที่นี่ที่ไหนจำได้ไหม โอเคเดี๋ยวเรานวดก่อนนะคะไปนวดกันค่ะ สุดยอดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะจีไหมคะ ขอนวดต่ออีกสัก2 ชั่วโมง เฮ้ยนวดเสร็จแล้วเป็นไงบ้างคะฝนตกเลย
ฝนตกพี่สาวไม่คุยแล้ว สบายมาก
สบายมากเลยค่ะก็จบคลิปจบวันเลยแล้วกันด้วยความฝน
เมาตัวทั้งวันบอกเลย
แล้วก็อยู่กับคุณเขาทั้งวันนะคะไว้มาเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย อ้าว
เอาแรงมาก
ไม่ทันค่ะสาว
ไฟแดงมาเลย